สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Ghost เกมมือถือมหาเวทย์ผนึกมารแนว Idle RPG เวอร์ชั่นใหม่ของทางค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทย เล่นได้ทั้งสองระบบทั้ง iOS และ Android เกมนี้สายฟรี เล่นได้อย่างสบายๆนะครับผมX7 Game แจก 2,000 หยวนนะครับ เป็นคูปองบัตรเติมเงินเนาะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 บาทนะ แจกทุกวันนะครับผมสำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay อันดับแรกผมขออนุญาตสอนวิธีการรับคูปองบัตรเติมเงินฟรี ให้เรามาที่สวัสดิการครับ มาที่คูปอง มาที่รายละเอียดการใช้งานนะครับ 2,000 คูปองเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 บาทนะ แจกทุกวันนะครับผมเราสามารถใช้คูปองในส่วนนี้ ซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆ ได้ทุกแพ็คที่อยู่ในเกมนะครับทุกคนนะบอกเลยผมเกมนี้สายฟรีเล่นได้สบายๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay ครับ วิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้การต่อสู้ตรงนี้เนาะเกมนี้ครับผมมันจะเล่นผ่านด่านผ่านบทต่างๆ ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีให้เรากดรับรางวัลไอดอลนะตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ผมกดรับไปแล้วเนาะรางวัลไอดอลตรงนี้นะรางวัลไอดอลผมมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 22 ชั่วโมงนะทุกคนนะถ้าเรากดรับก็จะได้รับ EXP ทรัพยากรต่างๆเนาะอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีให้เรากดรับAFK นะตรงนี้นะครับ มันจะบอทให้เรา 2 ชั่วโมงเนาะตรงนี้เราก็สามารถใช้คูปองบัตรเติมเงินนะซื้อได้เลยนะทุกคนนะเราสามารถรับได้ประมาณ 15 ครั้งเนาะต่อวันประมาณนี้นะโอเคครับ แล้วก็เนี่ยให้เรามากดที่บอสตรงนี้นะ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 6 ตัวละครนะครับผม ตัวละครเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ฝ่ายนะครับทุกคนนะฝ่ายสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีทอง สีม่วง แล้วก็ฝ่ายพิเศษนะตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ สายของตัวละครก็จะมีสายแท้ง สายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท แล้วก็ สาย support นะครับผมหลักๆก็จะมี 4 สายเนาะ สำหรับเกม Jujutsu Kaisen Ghost นะทุกคนถ้าเราจัดทีมฝ่ายเดียวกันลงมันก็จะบวกโบนัสตรงนี้ให้เราด้วยเนาะ พวกโบนัส HP ATK อะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของฝ่ายต่างๆนะครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยน รูปแบบทีมเนาะ มันจะมีอยู่ 6 รูปแบบนะ จะปลดล็อกตามเลเวลของเราเนาะสูงสุดอยู่ที่เลเวล60เนาะก็จะปลดล็อกทั้ง 6 รูปแบบนะครับผม สามารถเลือกได้เลยเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น สัตว์เทพนะทุกคนนะมันจะช่วยเราโจมตีนะตรงนี้ ให้เราทำ quest นะตรงนี้นะระบบการต่อสู้ก็มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับทุกคนมีเร่งความเร็ว คูณ2นะครับ ชนะนะพอเราชนะก็จะได้รับ XP นะแล้วก็ได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับ ดูอีกรอบนึงครับ ภาพสวยนะแนวตั้งนะครับน่าเล่นเลยนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะ อันนี้ผมอัพตัวละครแบบโหดแล้วนะทุกคน นะครับผ่านด่านผ่านบทต่างๆสบายๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครและระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ สำหรับตัวละครของเกม Jujutsu Kaisen Ghost นะครับผมก็ จะมาจากมหาเวทผนึกมารทั้งหมดเลยนะทุกคนนะเรามาดู ทีละฝ่ายเนาะเป็นฝ่ายสีฟ้าแล้วกันนะครับผม นี่นะครับคุจิกินะครับตัวนี้เนาะอันนี้เราสามารถรับได้ใน เติมเงินครั้งแรกนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้เนาะใช้ดีมากนะโจมตีหมู่นะครับยังโหดบอกเลยนะ มีหลายตัวนะทุกคนนะ ครับหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสีแดง ฝ่ายแดงนะครับ หลายตัวนะ สีเขียว ยูจินนะครับ เฮ ซาโตรุนะครับ แล้วก็มันแจกตัวละครเยอะนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้เนาะ ท่าพิเศษนะครับท่าพิเศษก็มีนะ ครับหลายตัวนะ ให้เราสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยเนาะ สำหรับตัวละครนะ หลายตัวจัดนะครับผม ระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมมาดู อัปเกรดตัวละครก็จะมีให้เราใส่ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะดาบชุดเกราะ ถุงมือรองเท้านะครับพวกแหวนเครื่องรางนะครับแล้วก็จะมีการใส่พวก แหวนเนาะมันจะช่วยในการเพิ่มพวกค่า ATK นะครับแล้วก็ มันจะมีเอฟเฟกต์ นะครับ ผสานกับ skill ของตัวละครแล้วด้วยเนาะ นะครับแล้วก็จะมีให้เรากดอัพเลเวลตัวละครนะตรงนี้นะครับถ้าตัวละคร5ดาวมันจะอัพถึงเลเวล100เนาะตันที่เลเวล100นะ ถ้าเราอยากจะอัพมากกว่าเลเวล100ก็ ให้เราอัพดาวเนาะ อัพดาวขึ้น6ดาวนะในการอัพดาวก็ จะใช้ตัวละครตัวซ้ำ1ตัวแล้วก็ตัวละครที่เกี่ยวข้องแล้วก็ ตัวละคร3ตัวนะครับ5ดาวเนาะแล้วก็สามารถอัพขึ้น6ดาวได้แล้วนะครับ skill ก็จะมี4 skill นะครับตัวละครที่เป็น4 skill จะเก่งนะทุกคนนะครับ การใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆก็ประมาณนี้เลยเนาะระบบอัปเกรดตัวละครนะ แนะนำให้อัปเกรดทุกตัวนะที่เราปั้น นะครับปั้นเล่นนะ พวกนี้นะพวกที่มี4 skill แนะนำให้ปั้นทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบ dungeon ประจำวันเนาะการลง dungeon นะครับหาพวก ทรัพยากรต่างๆเงินทอง XP อะไรพวกนี้เนาะ สามารถเข้าไปฟาร์มได้นะผมนี่นะครับจะมีด่านให้เราท้าทายอยู่เนาะ กดท้าทายได้เลยนะ กดท้าทายดูครับ นี่เรียบร้อยครับ ได้รับทรัพยากรมาแล้วนะครับผมนะใครขาดเหลือ ทรัพยากรอันไหนก็ลองเข้ามาฟาร์มดูได้เนาะในส่วน dungeon ประจำวันนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบ ไต่หอคอยนะครับผมไต่หอคอยก็จะมีการแจกของตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเราผ่านด่านตามชั้นต่างๆที่ระบบมาแนะนำก็มันก็จะแจกของเนาะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวละครนะครับอะไรพวกนี้นะ ยิ่ง ชั้นหอคอยสูงนะครับยิ่งแจกพวกของทองนะครับเห็นไหมครับแจกเยอะนะ แล้วก็จะมี ในการจัดอันดับด้วยไหม ไม่มีนะทุกคนนะ ท้าทายดูครับ จัดทีมตามปกติเลยนะ กดเร่งความเร็วไปที่คูณ2เนาะ เรียบร้อยครับผม พอเราชนะก็จะได้รับพวก ไอเทมต่างๆนะทรัพยากรต่างๆเนาะ นี่ นะครับ โอเค แล้วก็จะมีระบบ การสังเคราะห์ตัวละครนะอันนี้เราไม่ต้องสังเคราะห์ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าเนาะ ร้านค้า Arena PVP นะ Arena PVP ก็วัดที่ค่าพลังนะ มีการจัดอันดับด้วยนะครับ ที่ค่าพลัง การจัดอันดับครับ ranking เรามาดูอ๋ออันนี้จะเป็นร้านค้าเนาะ ร้านค้า arena นะ จะอันดับอ๋อตรงนี้นะครับผมเราต้องเล่นถึงเลเวล30ก่อนนะเราถึงจะดูอันดับได้นะ ผมอยู่อันดับที่166นะ โอเคครับผมก็กดท้าทายได้เลยนะ มันจะวัดที่ค่าพลังนะ ปึ๊บ กดท้าทาย กดข้ามได้เลยนะ อ๋อเราต้อง ท้าทาย20ครั้งเนาะถึงจะท้าทายถึงจะ กดข้ามได้นะ ครับประมาณนี้เลยนะครับ จะอันดับนะ เรามาเล่นดูนะครับทุกคนแล้วก็จะมีกาชาปองเนาะ กาชาปองก็จะมี3ตู้นะครับตู้เชิญเพื่อนตู้ทั่วไปตู้ขั้นสูงนะ มีให้เราสุ่มแบบ1ครั้ง10ครั้งแล้วก็100ครั้งเนาะกดสุ่มได้เลยครับ นี่ตัวละครนะครับผม เรามาสุ่มดูนะ เรทการออกก็ นี่เลยนะครับตามนี้ แล้วก็มันจะมีตู้ที่ให้เรา เลือกแบบธาตุเลยนะนี่เห็นไหมครับตู้นี้เลยนะ ให้เราแบบเลือกฝ่ายเลือกธาตุได้เนาะว่าเราต้องการจะสุ่มหาธาตุไหนนะครับผม ลองมาสุ่มดูนะ แล้วก็เกมนี้จะมีฟังก์ชันต่างๆเนาะการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับ booster นะถ้าใครอยากจะผ่านด่านไวๆก็ใช้ฟังก์ชันเพิ่มความเร็วตรงนี้นะครับ ใช้ไปที่คูณ10ได้เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้แจก gift code นะวิธีเติมโค้ดเรามาที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่ตั้งค่า การแลกรหัสของขวัญ โค้ดหาได้จากไหนนี่เลยสวัสดิการ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ แจก2โค้ดนะตอนนี้กดคัดลอกครับ คัดลอกมา เรามากดวางที่ช่องนี้ กดวางครับกดแลกเปลี่ยนแค่นี้เองนะครับอันนี้ผมแลกเปลี่ยนมาแล้วเนาะ แล้วก็ ต่อไปนะครับจะสอนวิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะให้เราหาแพ็ค ที่เราต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับอันแรกๆผมแนะนำให้หาแพ็ค เติมครั้งแรกนะเนี่ยเห็นไหมครับแจกตัวละคร คุจิกินะตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ แนะนำให้เติมแพ็คนี้เนาะ วิธีการเติมก็ ง่ายๆนะครับให้เราเลือกแพ็คได้เลยอย่างเช่น ผมจะเลือกเป็นแพ็ค นี้แล้วกันนะครับ128หยวนนะกดติ๊กเข้าไป รอสักครู่นะครับ ขึ้นหน้าต่างให้เราขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็จะใช้คูปองให้เราอัตโนมัติเนาะ เห็นไหมครับ0 บาทครับผมกดยืนยันการชำระเงิน เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองวิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาจะทำ tier list ตัวละครให้แล้วก็ จะแนะนำการใช้คูปองเนาะใน 2,000 หยวนนะครับ หรือว่า 9,000 บาทไทยว่า สำหรับมือใหม่แรกๆ ซื้อพวกแพ็คอันไหนจะคุ้มนะครับผมนะลองมาเล่นดูนะครับผมสำหรับ เกม Jujutsu Kaisen Ghost เนาะมีระบบ กิลระบบ สัตว์เทพอะไรพวกนี้เลยนะเรามาเล่นดูนะครับ สนุกนะแนวตั้งนะภาพสวยด้วยนะทุกคนนะเรามาเล่นดูนะครับ จะเป็น มหาเวทผนึกมารเวอร์ชันใหม่นะของ X7 Game นะครับ มีภาษาไทยนะ เล่นได้ทั้ง 2 ระบบครับ iOS และ Android นะครับผมเรามาเล่นดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอยากสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Jujutsu Kaisen Ghost แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงิน 99%ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี 2,000 หยวน หรือว่า 9,000 บาทไทยเนาะ แจกทุกวันนะครับผมสามารถ ใช้ในการซื้อแพ็คเติมเงินทุกแพ็คเติมเงินได้เลยนะในเกมนะครับ เกมนี้สายฟรีเล่นได้สบายๆนะ แล้วก็แจก gift code 2 gift code นะครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ